อากาศดีมากเลยครับ
สวยมากเลย ใช่
<laughs>
ไป หมอนเลย บ้านหมีบ้านห้วยโทน
ครับผม ไหนๆก็ได้มาแล้วก็เลยอยากขึ้นไปลองดูครับ
เออใช่ ขึ้นตอนไหนลูก
ก็นี่จะขึ้นไปเลยครับเนี่ย
นับต่อจากนี้ไปถึง ต้นเดือนตุลาปลายตุลาไปไม่มีข้าวเขียวแล้วนะ
อ๋อเขาจะเกี่ยวแล้วเหรอฮะ
เขาจะเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วจะมาตั้งแต่เดือนพฤษภามาหาต้นเดือนตุลา
อืม
ยังมีข้าวเขียวอยู่ยังมองตรงไหนก็ นี่แต่ถ้าอีกหน่อยมกราไปแล้วก็ไม่มีข้าวแล้ว
ครับ หน้าฝนน่าเที่ยวนะ <chuckles>
หน้าฝนหมอกก็สวยไงตอนเช้าอ่ะ
เมื่อวานผมมานี่เปียกทั้งวันเลย <laughs>
<laughs>
ไปแล้วครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับผม เริ่มต้นนะเนี่ย อันนี้คือทางไปบ้านห้วยหมีนะครับ เราจะไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์บ้านห้วยหมี น้องเขาไปก่อนเมื่อวานเนี้ยเขาลงมาแวะเข้าห้องน้ำที่วัดสปันนะฮะเขาบอกว่า ทางอย่างโหดแล้วก็ เมื่อคืนกางเต็นท์ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า พื้นมันแฉะไปหมดว่างั้น เดี๋ยวเราก็จะไปลองดูไหนๆก็มาแล้วนะครับ พาหมีขาวขึ้นไปลุยซะหน่อย เดี๋ยวกลับบ้าน จะดูแลอย่างดีเลย วิ่งตรงต่อไปแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย นี่ไปครับ อีกอย่างเราต้องประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะว่าข้างบนไม่มีที่ชาร์จไฟเนาะ อาจจะเป็นแค่บริการลานกางเต็นท์แล้วก็มีห้องน้ำว่างั้น ทางไม่เละนะครับ เพราะว่าผมรอออกสายๆ รอให้แดดมันออกแล้วให้ทางมันแห้งก่อน ก็เลยดีหน่อย นะฮะ ถ้ามาตอนที่ฝนตกใหม่ๆเนี่ยน่าจะเป็นทางแฉะๆ ถนนน่าจะลื่นนะครับ ก็พอมีประสบการณ์อยู่บ้าง แหม พูดเหมือนเที่ยวบ่อยนะ <chuckles> เพราะทางมามันเป็นทางลูกรังตลอดนะฮะ มีคอนกรีตเป็นช่วงๆ คอนกรีตที่แบ่งเป็นสองเลนน่ะ ก็ต้องค่อยๆมาเอา นะฮะ แล้วเรายังไงต่อวะ ไปต่อใช่ไหม อ๋อ นี่บ้านเขา โอเค นี่ฮะบรรยากาศ โอ้ย เห็นกันหรือเปล่า โอ้ย แหงนคอ โอ้โห ทางใช้ย่อย นี่นะฮะทางมันจะเป็นแบบเนี้ย แต่มันก็กว้างอยู่มอไซค์ก็พอได้ เราก็ลุยไปเลย ทันนะฮะ นิดหน่อยนิดหน่อย เอียงซ้ายไปหน่อยนะจ๊ะ ถึงแยกบ้านห้วยหมีห้วยโทนนะครับถ้าลงไปจะเป็นห้วยโทนอันนี้เราจะขึ้นไปนู่นนะ ไป ลุย ไหนๆก็มาแล้วต้องลองหน่อย บ้านมีสุขไปบ้านปันสุขอันนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเห็นว่าดังๆบ้านปันสุข อ่ะเดี๋ยวเราลุยต่อนะครับ อ๋อนี่ไงทางขึ้นที่ว่าโหดๆได้อยู่ได้อยู่ หมีขาวลุยนะลูก โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ทางแบบเนี้ย สบาย นะ <laughs> เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอแวะก่อนแล้วกัน โอ้โหโอ้ไม่ได้เลยไหลเลย จะตกถนนละ โอ้ วิวมันก็ชวนชมเหลือเกิน ชันอยู่นะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ คือถ้าขึ้นมาช้ากว่านี้กลัวว่าฝนจะตกนะครับเมื่อวานนี้ฝนตกเวลาประมาณ บ่ายโมงมั้งบ่ายโมงเฮ้ยบ่ายโมงเปล่าวะ จนถึง3 ทุ่มนะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อวานเนี้ย ทางก็จะประมาณนี้ โอ้โหเย่ ขรุขระนิดนึง เอาเรื่อง ขับขึ้นมาก็จะเห็นวิวแบบนี้ฮะซึ่งมันดึงดูดสายตาเราเหลือเกินนะครับมันทำให้เราไม่มองทาง <laughs> แล้วทางมันก็แบบเนี้ย <laughs> แบบเนี้ยแบบเนี้ย โอ้ ผมขับมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่รู้เลนไหนเป็นเลนไหนละ นี่นะฮะทาง โอ้โห โหดอยู่นะ ต้องตอดเกียร์หนึ่งไปฮะ ทางมันแบบ ค่อยๆตอดไป โอ้ นั่นไง อดใจไม่ไหว โอ้ได้แล้ว ดีแล้วเมื่อวานตัดสินใจถูกถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนขึ้นมาเนี่ย รู้สึกว่าจะ ต้องใช้แรงเยอะพอสมควรอยู่ โอ้โหอย่าลงไปนะอย่าลงไปนะ ไล่ข้าวโพดเขานะ ยังไม่ถึง อันนี้ลานสาม โอ้โหยังมีต่อเลยจ้ะ1 กิโลแมวจริงๆด้วย คือ1 กิโล บนเขานี่มันไกลนะฮะ มันไม่เหมือนแถว บ้าน ตรงนี้ลานสอง รถชาวบ้านมาเนี่ย <laughs> เขา สร้างรถขึ้นมาหรือเปล่า เนี่ยนะครับต้องรอให้ถนนมันแห้งก่อนเราค่อยขึ้นมานะครับ มันจะ ถนนจะได้ไม่ลื่น อันนี้ลานสองหรือว่าจะกลางลานสองดี เดี๋ยวไปดูลานหนึ่งก่อนแล้วกันถ้าลานหนึ่งไม่โอเคไว้กลับมาลานสอง เนาะ คือลานสองเนี่ยมันจะมีไอ้นี่ด้วยมีหลังคาให้ด้วยถ้าฝนตกก็ไม่ต้องกังวลอะไร ใช่แล้วลานหนึ่ง ค่อยๆไปนะลูกนะ ตอนนี้เรามาถึงลานกลางเต็นท์ห้วยหมีแล้วนะครับแล้ว พื้นแฉะมากเลย น่าจะกางไม่ได้เนาะ เนี่ย วิวน่าจะสวยแหละแต่ว่า มันแฉะ งั้นเดี๋ยวกลับไป ลานสองดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปลานสองตรงนี้นะครับไม่ไกลนี่ มองเห็นเลยนี่นะฮะไปถามเขาดูก่อนว่ามี บ้างหรือเปล่า งั้นก็โทรถามเขา จุดรวมพล ทางก็จะประมาณนี้ แข็งๆหน่อยนะเพราะว่า ต้องบังคับรถแบบ อาชีพนิดนึง <laughs> คือ มัน อย่างที่เราเห็นนี่แหละนะครับคือ ถนนน่าจะลื่นด้วยนะ เนี่ย มีโอกาสล้มได้เลย ดีนะครับที่เคยเป็นเด็กแว้นมาก่อน <laughs> ก็ได้มาเห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูลานสองนะลานสอง ลานสองอยู่ข้างหน้านี่เอง อยู่ตรงนั้น เวลาลงชันๆแบบนี้ใส่เกียร์ต่ำแล้วก็ปล่อยฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยไปเลยไม่ใช่ปล่อยฟรีปล่อยให้เครื่องมันล้างเองอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องใช้เบรกบ่อย เนี่ย บางจังหวะก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าอย่าใช้บ่อยเดี๋ยวเบรกมันจะไหม้ แล้วก็คลัตช์เนี่ยอย่ากำบ่อยนะฮะ พรุ่งนี้จะลงแต่เช้าดีกว่า เต็นท์เสร็จไม่เสร็จเก็บอะไรนะเต็นท์แห้งไม่แห้งก็ เอาออกเลยดีกว่า โอ้โหทาง อือหือ ทางเข้า เอาหน้ามาถึงแล้ว เดี๋ยวมีข่าวได้พักแล้วลูก ได้อยู่ค่อยๆมาได้อยู่ เดี๋ยวให้ดูวิวนะเห็นปะ เฮ้ย นิดเดียวนิดเดียว โอ้โห